นิว เอฟ ซี ต้นข้าวสู้ๆค่ะพี่นาจ้า ขอบคุณแล้วที่
ปีหน้าปีหน้า พี่เลี้ยงลงยกที่สอง เลี้ยงลงครับ ยกที่สองแดงน้ำเพชรเกียรติส่ง ชิงแชมป์
มีคุณสายลมนะคะ แถวยาว
นี่คือสุดยอดเลยครับ ผมว่าฉลอง
แถวยาวเหมือนเดิมเลย คุณฮอนตี้สวัสดีค่ะถ่ายตั้งนานเพิ่งยกสอง เดี๋ยวน้อง
พี่แบ่งทิปให้ ให้ทิปให้ทิปแบ่งทิปแบ่งทิป แบ่งแบ่งกันแบ่งกัน พี่พี่ได้เยอะพี่ได้เยอะ เมื่อกี้ก็ให้ผึ้งน้อยไปสองร้อย ตอนนี้พี่เหมือนดาราแล้วเนี่ย <laughs> อุ้ยตายแล้ว
พี่เมย์บอกว่าเป็นดารา
<laughs>
อยากเห็นแอนนาถ่ายรูปกับน้องบ้างจังคุณวิชัยสวัสดีค่ะ น้องถ่ายรูปครบแล้วถ่ายพี่สมชายหลังจากนาไปก่อน น้องมิวไปนอนก่อนเสาร์อาทิตย์โทรไปทำงานโอเคฝันดีนะมันดึกแล้วนะ คุณศรีรักษ์สวัสดีค่ะ ว่าแล้วน้องตั้งท่าทำไม ย่าดีมาแล้วนะหนูเห็น คุณเล็กสวัสดีค่ะ เข้าค่ายแล้ว ตั้งค่าเลยค่ะ นพดล
เอาละทุกคนนะครับถึงเวลาที่ เอฟ ซี ต้องการแล้ว พอพ่อแม่เอ้าสรุปยังไงเนี่ย ผมผมพูดยังไงเนี่ย เอาถอดถอดเลยไม่ถอด อ่าอ่า แม่เกือบถอดเกือบถอดเดี๋ยวถอดก่อนเดี๋ยวค่อยพูด
สวัสดีคุณเอกราชนะคะ
เกือบถอดเกือบถอดเดี๋ยวให้ถอดก่อน <laughs> โอ้ย เออ เดี๋ยวรอน้องถอดเดี๋ยวเมื่อกี้เกือบถอดแล้ว
เสื้อดำก็สวยน่ารักวันนี้น้องแต่งตัวน่ารักค่ะ คุณสมยศแอนนามาไหม เอ่อทางเจ้าภาพระยองเตรียมที่พักไว้ให้แล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องไปถ่ายไปไลฟ์ที่ระยองต่อ คุณสนามชัยสวัสดีค่ะ
อ่าคุณรักทองครับเดี๋ยวแมงกะบี้ให้น้องต้นข้าวห้าร้อยนะครับรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอให้ อ่าแฟนคลับ ใกล้ๆหมดแล้วเดี๋ยวผมจะต่อแถวไปให้น้องห้าร้อยบาทขอบคุณมากครับคุณรักทองครับ เมื่อกี้สมทบนะครับป๋านุชค่าน้ำมัน หนึ่งพัน บาทนะครับก็ผมนั่งรถป๋านุชหลายวันแล้ว นะครับก็ช่วยบ้างนะครับถ้ามีก็ช่วยนะครับแบ่งปันกันไปครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับที่ให้ทิปแมงกะบี้หน้างานคนนี้พันกว่าเลย อ่ะผมก็เลยมีเงินแบ่งปันครับ โอเค ใจมันก็ต้องมีใจนะทุกคนนะครับคนเราอ่ะ มันต้องพิสูจน์ด้วยใจนะครับ คุณเปิดเพลงเนี่ยแล้วคลิปผมจะไม่เหลือเหรอครับ เอาละคลิปได้เอาตัดต่อแล้วคลิปอะ เพลงก็สิ ตัดต่อไง ปิดไม่ได้ คลิปอะ
พี่เสียงมันไม่เอาไว้เลยไหมใช่ไหม
ไหลปล่อยมันไม่ได้เดี๋ยวไปแก้ไขหลัง ผมชอบชมพู ยังไม่มีชมพูเดี๋ยวก็จะมีแล้ว
เต็มยังคะ
นี่ก็ตัวชงเหลือเกิน
คุณสมพรสวัสดีค่ะแถวยาวไหมแอนนายาวนะคะยาวแต่แอนนาไม่ได้ไปอากาศ กล้องเยอะซ้ายขวาเยอะ วันชัยสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ให้ ถ่ายรูปไข่มีคนแอบ
อ๋อสีดำ
ให้ถ่าย
ถ้าทำงานนะสีดำ
ไข่มีคนแอบ
ขี้เกียจซักมันเปื้อน
นี่คือกาแฟไปสองแก้วแล้วนะคะ
ชอบมาตั้งนานแล้ว
วิลาสีอีกไปสองแก้วแล้วนะคะ
จริงเหรอ ยังยังใจเย็น
หันให้ดูรีวิวหน่อยยังยัง
และแล้วครูเพลงก็ได้ถ่าย ไอ้ยะครูเพลงแน่นอนว่ะ เปิดกล้องไว้เปิดกล้องไว้เปิดกล้องมือถือไว้ กล้องมือถือ ให้ให้พี่เขาถ่ายให้พี่เขาถ่าย นี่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 เออเปิดกล้องเปิดกล้อง นี่นี่ให้พี่เขาถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเตรียมก่อนนะคนต่อไปมาก่อนเลยครับ
โอเคมาก่อนมาก่อน มาเลยมาเลยมาเลยมาก่อน
พ่อพ่อเตรียมกล้องแป๊บหนึ่ง
อ่าโอเคโอเค
ใจเย็นแป๊บ
พี่สองพี่สองดูเขาหน่อยดูกล้องด้วย เป็นเปล่าเป็นเปล่าเพิ่งนึงด้วยเพิ่งน้อยเพิ่งน้อย ดูเขาหน่อย
แม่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 มาเลยไหนกล้องแม่ล่ะกล้องแม่ล่ะ มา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  กล้องเลยกล้องเลยเพราะว่าพ่อเขาตั้งกล้องอยู่
อ๋อมันเหลือขีดเดียวอ๋อโอเคเดี๋ยวนะ
แม่แม่คนต่อไปเลยพ่อมา
เดี๋ยวกินละ
พี่มา เลยครับ